ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษนะคะ ลัคนาเมษประจำเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค อันดับแรกนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ เวลาเดินไปแบบเร็วมากๆนะคะ นี่ก็คือเดือน สิบสอง แล้วนะคะ ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ก็ ขอให้เป็นเดือนที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับในคลิปเดือนนี้นะคะ มันก็จะแปลกแตกต่างออกไปเนื่องจากว่าเราอยู่นอกสถานที่นะคะ แล้วซินก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะต้องออกมาเป็นแบบนี้นะ ก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่การอ่านของคนโสดนะ ว่าคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้าง Main Energy ที่ออกมานะคะ เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญในที่นี้เนี่ยซินมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนโสดในช่วงเนี้ยดูไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ ดูจะมุ่งมั่นไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ สิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำ plan ต่างๆของตัวเอง ดูคุณยุ่งกับตัวเองอะค่ะนะคะ เป็น เป็นสิ่งที่แบบเกี่ยวข้องกับตัวเองทั้งหมดเลยอะ กิจกรรมส่วนใหญ่ใน ในเดือนนี้นะคะ ถ้าถามถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ว่ามีคนเข้ามาไหม จะบอกว่ามีคนเข้ามาด้วย แต่ว่าด้วยความที่ตัวคุณเองโฟกัสกับในเรื่องของตัวเอง แล้วก็แต่ใน แต่กับในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณดูไม่ค่อยสนใจหรือใส่ใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ค่ะนะคะ เอ่อ energy ของตัวคุณเองนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คนโสดได้เป็นไพ่หนึ่งดาบนะ ซินมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะเคลียร์ สิ่งต่างๆ หรือตัดสินใจเรื่องต่างๆเกี่ยวกับตัวเองอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือแผนก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับในปีหน้า ดูตัดสินใจอยู่กับเรื่องนั้น หรือว่าอยู่ อยู่ในช่วงการใช้ความคิดนะ ในเรื่องของ ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีนะคะ จะยังอยู่ที่งานนี้หรือจะเปลี่ยนไปอีกงานหนึ่งหรือว่าสิ่งที่ทำมันจะต้องขยับขยายไปเอ่อเป็นในแนวทางไหนอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่นะคะในเดือนนี้ตัวคุณเองก็จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะสิบถ้วยขึ้นนะเป็นการใช้เวลาอยู่เกี่ยวกับครอบครัวหรือไม่ก็เพื่อนฝูงหรือว่าเป็นคนที่คุณรักซะมากกว่าที่จะเป็นในเรื่องของความรักนะคะในส่วนของไพ่ Take Action นะคะในเรื่องของความรักตัวคุณเองได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญซึ่งมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่ค่อยสนใจหรือใส่ใจเรื่องรักเท่าไหร่นักอาจจะมีคุยบ้างค่ะแต่ว่าคุยเป็นเพื่อนนะคะหรือว่าสานความสัมพันธ์ในแบบเพื่อนพี่น้องทั่วไปนะคะยังไม่ได้อยากขยับขยายหรือไม่ได้อยากพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ Energy ของคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยได้เป็นไพ่เอ่อสามเหรียญนะคะอาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องนะคะหรือว่าหรือว่าอาจจะเป็นคนในสายงานเดียวกันรู้จักกันในที่ที่แบบเราคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความเป็นไปได้หรืออาจจะผ่านเพื่อนของเพื่อนมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะคนคนนี้เขาพยายามในการที่จะแบบเข้ามาพูดคุยพยายามที่จะเข้ามา ทำความรู้จักกับตัวคุณเองนะคะแต่ว่าความรู้สึกที่เขาได้นั้นเป็นไพ่ strange อะเซก็เลยบอกว่าเออมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เอ่อชาวราศีเมษดูอาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่นักพอเขาเข้ามาพูดคุยเราเองก็อาจจะไม่ได้ตอบรับ เท่าที่ควรนะคะเพราะเรายุ่งแต่กับเรื่องของเราไงเราก็เลยอาจจะไม่ได้โฟกัสหรือเราอาจจะไม่ได้คุยเท่าไหร่นักฝั่งที่เขาเข้ามาคุยเขาก็เลยมีความรู้สึกอึดอัดไม่ค่อยสบายใจรู้สึกว่า เอแบบนี้มันมันโอเคแล้วหรือยังมันถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าเราชอบเขาบ้างไหมหรือว่าเรามีความรู้สึกยังไงกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เขาก็จะมีอารมณ์แบบรู้สึกในทำนองนั้นส่วนไพ่ take action ของเขาได้ไพ่ ขออภัยไพ่เด็กถือเหรียญนะคะในที่นี้ซิมีความรู้สึกว่าเขาพยายามแหละในการที่จะพูดคุยกับคุณนะแต่ว่า ดูแล้วคุณไม่ได้ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักหรือว่าความสัมพันธ์เท่าที่ควรนะคะก็เลยทำให้ฉันมองว่าบรรยากาศมันดูไม่ได้หวือหวามากนะคะเกี่ยวกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะดูแล้วไปโฟกัสแต่กับในเรื่องของตัวเองซะมากกว่านะคะ มาในส่วนของไพ่ outcome นะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่เป็นคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มองว่าภาพรวมนะคะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะก็คือในเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้ราบรื่นหรืออาจจะไม่ได้พัฒนาอะไรไปไกลมากแต่ว่าในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะฉันมองว่ามันจะ success นะแล้วก็จะประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ที่คุณพยายามในการที่จะทำนะคะคุณจะได้มันมานะอะไรที่คุณรอคอยนะคะเกี่ยวกับในเรื่อง สิ่งที่คุณอยากได้และคุณกำลัง work hard อยู่ในตอนนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้มันนะแล้วมันก็เป็นช่วงที่คุณยุ่งมากๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักในที่นี้อาจจะยังไม่เด่นนะคะ เอาละค่ะสำหรับของคนโสดนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับ ความสัมพันธ์ที่มีคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ Main Energy ที่ได้สำหรับใน เดือนธันวาคมนี้นะคะ เป็นไพ่ Six of Cups นะคะ หรือว่าเป็นไพ่หกถ้วยนั่นเองนะคะ หกถ้วยก็จะแปลได้ถึง ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาแยกย้ายกันไป มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือถ้าสมมติว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็มีเกณฑ์ที่ว่าความสัมพันธ์มันจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าคุณทั้งคู่ต่างแคร์กันต่างมีใจให้กันคุณรักเขาเขารักคุณ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้สำหรับในเคสนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าอ่านโดยรวมทั้งหมดที่ได้ในตอนนี้นะ มองว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ หรือถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันเคยมีปัญหาอะไรใดๆก็แล้วแต่แล้วจู่ๆเงียบหรือว่าจู่ๆเอ่อเว้นวรรคกันไปนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ Main Energy ของตัวคุณเองของชาวราศีเมษเองนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ที่ได้คือ High Priestess นะคะ คุณอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ นิ่งเงียบแล้วก็ใช้ ความคิด อยู่กับตัวเองว่าคุณควรจะเอาไงดีกับความสัมพันธ์นี้ควรไปต่อควรพอแค่นี้ หรือควรจะอะไรยังไงมีการชั่งน้ำหนักระหว่างข้อดีข้อเสียนะคะ ว่าควรที่จะ ยังไงดีนะคะกับความสัมพันธ์นี้ ในขณะเดียวกันไพ่เขาได้ Major Arcana เหมือนกันนะคะ ก็คือไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เขาเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยทำอะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักมาก่อนนะคะ เกี่ยวกับในความสัมพันธ์เนี้ยเราก็อยากจะปรับปรุงตัวอยากที่จะแก้ไข ถามว่าทำไมถึงอยากปรับปรุงทำไมถึงอยากแก้ไข เนื่องจากว่าเขารู้ว่าถ้าเขาไม่ปรับเนี่ย ตัวคุณคงไม่อยู่อะ แล้วถ้าสมมติว่าตัวคุณไม่อยู่เนี่ย เขาเองก็คงจะแย่เหมือนกัน นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เดิมทีเป็นคนที่มีอีโก้มากและอาจจะเคยแบบเคยพยายามลองและในการที่จะออกไปใช้ชีวิตคนเดียวลองและในการที่เหมือนกับว่าจะไม่มีกันและกันก็เคยลองแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ดูไม่ได้ไปได้ดีหรือไม่ได้ไปได้สวยอย่างที่คิด เขามองว่ายังไงยังไงเขาเองก็ยังต้องการคุณอยู่ จริงๆคนคนนี้พยายามหลายครั้งแล้วนะคะ ในการที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือทำตัวไม่สนใจไม่แคร์ไม่นู่นไม่นั่นไม่นี่ แต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองได้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณจริงๆกันแน่นะคะ ไพ่ความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะ ได้เป็นไพ่ Three of Wands นะคะ หรือว่าเป็นไพ่สามไม้เท้า คือคุณไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่มันฉาบฉวยหรือเป็นอะไรที่มันไม่มั่นคงแล้วอะในตอนนี้คุณอยากได้ความสัมพันธ์อะไรที่มันมั่นคงที่มันสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ ที่มันสามารถที่จะเติบโตได้ เพราะฉะนั้นเอ่อ energy ของชาวราศีเมษนะคะ ค่อนข้างชัดเจนว่าตัวคุณเองพยายามพิจารณาความสัมพันธ์นี้ว่ามันสามารถที่จะไปต่อกันได้ในระยะยาวหรือไม่นะคะ เพื่อที่ว่าก็อยากจะได้ตัดสินใจอะว่าคุณจะรับคนคนนี้กลับเข้ามาหรือเปล่านะคะ ในขณะเดียวกันไพ่ energy ความรู้สึกของเขาได้เป็นไพ่ Six of Swords นะคะ หรือว่าเป็นไพ่หกดาบ คือในที่นี้ซินมีความรู้สึกว่าเขาอะ พยายามในเดือนนี้นะ เขามีความ พยายามอยากที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันดี เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเคยพยายาม move on จากความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วมันไม่ work แล้วมันไม่โอเคนะคะ สาเหตุว่าทำไมถึงอยากที่จะ move on จากความสัมพันธ์นี้ เนื่องจากว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกับจริต หรือว่าไม่ได้ตรงกับความต้องการของเขาในตอนนี้ เช่น สมมติว่าในตอนนี้เขาไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน หรือไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงอะไรมากมาย แต่ตัวคุณต้องการ เขาก็พยายามที่จะแบบเออนั้นออกจากความสัมพันธ์นี้เถอะในเมื่อความต้องการมันไม่ตรงกันอะไรเงี้ย แต่ท้ายที่สุดพอเดินออกไปแล้วก็เดินออกไปได้ไม่ไกล เพราะว่าใจเขาอะก็ยังมีคุณอยู่ดี เพราะฉะนั้นคนเนี้ยเดินออกไปก็กลับมาตลอด เพราะว่าจริงๆแล้วในใจเขาก็ก็มันก็มีแค่คุณอะอือฮะ ใบต่อไปเป็นในส่วนของการ take action นะคะสำหรับของชาวราศีเมษและลัคนาเมษไพ่ take action เป็นไพ่ justice นะคะ เดี๋ยวจะมีการตัดสินใจออกมาเองแหละว่าจริงๆแล้วจะ เป็นไปในทิศทางไหนนะคะ หลังจากใช้ความคิด หลังจากใช้การพิจารณามาในหลายๆรูปแบบแล้วนะ คุณจะสามารถตัดสินใจได้ว่าคุณจะรับคนคนนี้เข้ามา หรือคุณจะไม่รับคนคนนี้กลับเข้ามาอีกแล้วนะคะ มันจะ มันจะมีคำตอบที่ชัดเจนเลยนะคะสำหรับในในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ในส่วนไพ่ของการ take action ของตัวเขาเองนะคะ ได้เป็นไพ่ King of Wands นะคะ หรือว่าเป็นไพ่ King ถือไม้เท้า ในที่นี้ซิมีความรู้สึกว่าเขาว่าพยายามมากๆเลยนะ ในการที่จะแบบ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาดีได้อีกครั้งหนึ่งอะเขาพยายามมากๆ ทุกๆวิถีทาง ทุกๆอย่างที่เขาสามารถคิดได้นะคะ แล้วคุณสามารถเซนส์ได้หรือคุณสามารถเห็นได้ว่าคนคนนี้พยายามจากการกระทำจากคำพูดและจากความคิดนะคะ ว่าเขาพยายามจริงๆในการที่ยังอยากที่จะรักษา connection นี้ให้ยังอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าในช่วงเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะ work หรือว่ามันจะดีขึ้นหรืออะไรยังไงได้นะคะ เนื่องจากว่าคนที่เคยเดินออกไปแล้วเนี่ยเดินกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง และพยายามพิสูจน์ตัวเองให้อีกฝ่ายเห็นนะคะ ว่าตัวเราเองต้องการคนคนนั้นจริงๆนะคะ ส่วน ไพ่ของ ไพ่สรุปของตัวคุณเมษนะคะ ได้เป็นไพ่ของตัวคุณเองได้ก็คือไพ่ The Emperor นะคะ ซินมองว่าในที่นี้นะ คุณจะเลือกหรือคุณจะตัดสินใจในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันคู่ควรกับคุณหรือเป็นสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วเช่นถ้าสมมติว่าเป็นคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนคุณก็จะไปในเวนั้นนะคะหรือในที่นี้อาจจะหมายถึงคุณไม่ประนีประนอมคุณไม่ compromise นะคะกับอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นคุณชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรแล้วคุณก็คงจะเลือกสิ่งนั้นตามที่คุณต้องการในส่วนของเขาเองนะคะได้เป็นไพ่เด็กเหรียญนะเช่นว่าเขามากลับมาเพื่อมาขอโอกาสจากคุณเนี่ยแหละแล้วเขาก็ทุ่มหมดหน้าตักเลยนะเพื่อความสัมพันธ์เนี้ยใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่าเขารู้ว่าคุณอยู่ในจุดที่ไม่ compromise ต่อไปแล้วคุณอยู่ในจุดที่ไม่ประนีประนอมอีกต่อไปแล้วคุณอาจจะยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาเหมือนเดิมคุณอาจจะยังคงมีมิตรภาพหรือไมตรีอะไรใดๆให้เขาอยู่แต่คุณ ไม่ compromise ในเรื่องของการ commitment หรือว่าการทำอะไรที่มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะในแบบที่ว่าจะกลับมาคบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเออคุณคุณคุณไม่ compromise กับสิ่งนั้น ไพ่ในส่วนของ outcome ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มองว่าเดี๋ยว ในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะมีคนกลับมาพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นแล้วค่ะว่าเขาต้องการคุณมากแค่ไหนว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ทุกอย่างจะเคลียร์นะคะไม่มีไม่มีในส่วนของคำถามเลยเกี่ยวกับในเรื่องการ take action ของคนคนนี้มันจะเคลียร์มากๆว่าเขารู้สึกยังไงมันจะส่งผ่านมาจากการ take action ของเขาเลยนะคะ แล้วก็ด้วย energy อะไรต่างๆในตรงนี้ซิดมองว่าเขา take ถ้าเขา take action ในระดับเนี้ยที่เราอ่านไปจริงๆอะนะคุณเมษมีเกณฑ์ที่ว่าจะให้โอกาสในการที่จะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งนะคะเนื่องจากว่าตัวคุณเองยังมีความรักความรู้สึกดีให้กับเขาอยู่เช่นกันแต่ด้วยความที่คุณเป็นธาตุไฟคือคุณไม่ได้ใช้แค่ความรู้สึกในการที่จะ นำพาให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้คุณมี passion คุณยังคงมีในเรื่องของความเป็นเหตุเป็นผลอยู่นะคะมันก็เลยทำให้ อ่ะนะมันก็เลยทำให้ต้องคิดนิดนึง นะคะเกี่ยวกับในเรื่องความสัมพันธ์นี้แต่ว่าท้ายที่สุดถ้าคนคนนี้เขาพิสูจน์ตัวเองได้และเขาชัดเจนจริงๆคุณมีโอกาสที่จะให้ โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเอาละค่ะสำหรับของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูของคนที่มีคู่กันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง มาในส่วนของชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่มีคู่แล้วนะคะ Main Energy ที่ได้นะคะในเดือนธันวาคมนี้นะคะเป็นไพ่ Five of Swords นะคะหรือว่าเป็นไพ่ห้าดาบนั่นเองนะคะ ตาม หน้าไพ่เลยนะคะมีเกณฑ์จะมีประเด็นปัญหาอะไรบางอย่างกัน ที่ทำให้กระทบกระทั่งในเรื่องของความรู้สึกกันและกันอย่างแน่นอนนะคะในช่วงนี้ จะมีคนเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกนะคะกับเรื่องที่ได้คุยกันนะในช่วงนี้นะคะ เริ่มกันเลยนะคะที่ energy ของตัวคุณเอง energy ของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เก้าดาบ energy เขาเองได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ เอ่อซินมีความรู้สึกว่าในส่วนของ เดือนนี้ชาวราศีเมษและลัคนาเมษจะได้ไปพบความจริงบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เช่นคุณอาจจะได้ไปรู้ว่าเขา เขาทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ ทำในสิ่งที่เคยคุยกันไว้แล้วว่าจะไม่ทำแต่ก็ทำ คือผิดคำพูดผิดคำสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไปได้หรือ เขายังไม่เลิกนิสัยเดิมๆที่เขาเคยทำแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบเพราะว่าความรู้สึกไพ่ความรู้สึกของคุณคือเป็นไพ่สี่ถ้วยคือเคยพูดแล้วนะเคยเคลียร์แล้วนะเรื่องนี้แต่ว่า แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อยู่ดีมันก็เลยเกิดเป็นความเบื่อเกิดเป็นความหน่ายนะคะ เพราะฉะนั้นในในช่วงธันวาคมนี้ซิก็เลย มีความรู้สึกว่าคุณเมษอาจจะได้ไปเจอบางเรื่องที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าโอ๊ยเกิดเรื่องนี้อีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจจังเลยที่จะต้องอะไรกับเรื่องนี้และการ take action ของคุณก็คือคุณแทบจะไม่อยากที่จะ take action อะไรเลยจริงๆนะมันเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญคืออยากจะเฉยอยากจะนิ่งไปเลยอะกับความสัมพันธ์เนี้ยคือไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยอีกแล้ว นะคะ จบด้วยไพ่หนึ่งดาบนะคะในตัวของชาวราศีเมษเองที่ซินบอกว่าอาจจะได้ไปเจอค้นพบความจริงอะไรบางอย่างนะคะแล้วมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจจบด้วยนะถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบรุนแรงจริงๆที่คุณเมษมีความรู้สึกว่ารับไม่ได้จริงๆอ่ะมีเกณฑ์จะจบได้เลยนะคะสำหรับในเดือนนี้ ไพ่ของตัวเขาเองเนี่ยความรู้สึกได้เป็นไพ่ Magician คือคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ มีแนวทางเป็นของตัวเองอ่ะ มีแนวทางเป็นของตัวเองมีความชอบอะไรบางอย่างเป็นแบบของตัวเองมีความสุขกับบางอย่างในแบบของตัวเองที่ที่อาจจะหมายถึงคนส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ทำกันอันนี้ก็แปลไปได้เหมือน แปลเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะคะ เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าคู่ของคุณเมษอะนะคะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่สามารถที่จะเติมเต็มเขาได้อย่างเพียงพอเป็นไพ่ห้าเหรียญ ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะเติมเต็มเขาได้เพียงพอเขาจึงนำสิ่งอื่นหรือนำเรื่องอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเมษไม่ชอบนะคะ ก็เลยมองว่าเอาละ ใน ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีปากเสียงกันนะคะเกี่ยวกับในเรื่องที่ว่าเขานำสิ่งอื่นเข้ามาเพื่อที่ว่าอยากจะทำให้ตัวเขาเองแฮปปี้มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะ ไพ่ Outcome เป็นไพ่ Tower แล้วก็เป็นไพ่ Chariot ซึ่งมีความรู้สึกว่าในจังหวะที่จะจับได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเซอร์ไพรส์คุณมากๆนะคะ คือคุณอาจจะไม่คิดว่าคุณจะได้เจอเรื่องอะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะมีประเด็นให้ได้พูดให้ถกเถียงอะไรกันแหละค่ะนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วแต่ละคนน่ะจะพูดความจริงนะ แต่คุณไม่จะพูดความจริงมากกว่าคู่ของคุณ คือถ้าสมมติว่าถามอะไรไปอ่ะเขาก็จะตอบแหละ ในความจริงในระดับหนึ่ง แต่ตัวคุณเองจะจริงกว่า ก็คืออย่างที่ซิบอกคือคุณเมษบางคนมีเกณฑ์จะตัดสินใจจบเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เรื่องราวมันสามารถสลับกันได้ นี่เป็นเพียงแค่การอ่านแบบ general reading เท่านั้นนะคะ ก็มองว่าสำหรับของ คุณเมษนะคะ ในเดือนนี้ที่เป็นคนมีคู่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์สักนิดหนึ่งนะคะ เพราะการใช้อารมณ์ไม่ได้ช่วยในการแก้ไขปัญหาอะไรนะคะ ค่อยๆคุยกัน ด้วยดีจะดีกว่านะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ